สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาและสถาบันพระปกเกล้าค่ะ และวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์แพทย์หญิงฐนิสา พัชรตระกูลหรือว่าหมอทิพย์นะคะจากราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยสังกัดภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกหมอทิพย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะหมอทิพย์คะในส่วนของโรคกรดไหลย้อนนั้นเกิดจากอะไรคะ
โรคกรดไหลย้อนต้องเรียนว่า เอ่อ อาการของกรดไหลย้อนเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่เราพบใน ในชีวิตประจำวันปกตินะคะ คือคนเราทุกคนเนี่ยมีกรดไหลย้อนเป็นปกติอยู่แล้วเวลาที่เรารับประทานอาหาร
ค่ะ มีทุกคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ เหมือนกับเวลาเราเรอนะคะ
ค่ะ
เป็นกลไกธรรมชาติที่ทำการที่กรดเนี่ยมันมีการย้อนขึ้นมาได้ มีลม มีกรดย้อนขึ้นมาได้ แต่ว่าการที่เราเรียกว่าเป็นโรคเนี่ยแสดงว่าการย้อนของกรดนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดบ่อยกว่าปกติ
ค่ะ
หรือเกิดมากกว่าปกตินะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นโรคกรดไหลย้อนค่ะ
ค่ะแล้วคนที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยล่ะคะเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
จริงๆเราพบได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะพบเยอะขึ้นในคนที่มีน้ำหนักเยอะนะคะ
ค่ะ
หรือว่าน้ำหนักขึ้นเร็วๆนะคะ ก็ตรงไปตรงมาเหมือนกับความดันในช่องท้องมันก็มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะย้อนขึ้นมาได้มากขึ้นบ่อยขึ้นนะคะหรือว่าคนที่นอนอยู่นะคะ
ค่ะ
คนอาจจะเป็นคนป่วยที่นอนอยู่กับเตียงตลอดนะคะ ก็
ค่ะ
ด้วยท่าที่นอนก็ทำให้กรดเนี่ยมันการไหลขึ้นมาได้ง่ายขึ้นค่ะแสบร้อนกลางอก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
เป็นอาการที่พบได้บ่อยๆนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้คำว่าเรอแล้วมีรสเปรี้ยวหรือว่ามีอาหารขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอาการที่เฉพาะที่เราพบได้บ่อยในโรคกรดไหลย้อน แต่ว่าในขณะเดียวกันบางทีมันก็มีอาการในอวัยวะอื่นๆ
ค่ะ
เช่น บางคนอาจจะมีฟันกร่อนนะคะ หรือว่ามีโรคไซนัสอักเสบซึ่งเป็นบ่อยๆ เป็นแล้วไม่หายนะคะ ก็
ค่ะ
อาจจะเป็นอาการที่นอก ก็เรียกว่าอาการนอกหลอดอาหารก็เป็นได้นะคะ
หมอทิพย์คะในส่วนของการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมีโอกาสหายขาดไหมคะ
เนื่องจากมันเป็นโรคของพฤติกรรมส่วนหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องรับประทานอาหาร เราต้องกินต้องนอนอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องเรียกว่ามามาไปไปมากกว่านะคะ อาจจะมีโอกาสดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากลับไปมีพฤติกรรมที่มีความเสี่ยง เช่น รับประทานอาหารดึกนะคะทานแล้วไปนอนเลยนะคะ
ค่ะ
หรือว่ารับประทานอาหารมากเกินไปนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เข้านอนในเวลาที่ใกล้เคียงกับเวลาที่รับประทานอาหาร นั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการบ่อยๆได้นะคะงั้นก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยง
ค่ะ
นั้นถามว่าหายขาดไหม บอกว่าเป็นเป็นหายหายมากกว่า แต่ว่าการรักษาก็สามารถที่จะควบคุมอาการได้ อาหารบางประเภทอาจจะทำให้อาการเนี่ยมากขึ้นนะคะเช่นอาหารรสจัดนะคะอย่างเช่นบางคนไม่ไม่ค่อยได้ทานเผ็ด
อะไรคะ ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งอยากจะทานแซ่บๆขึ้นมา อันนี้ก็อาจจะทำให้มีอาการกำเริบได้นะคะ
ค่ะ อ่าทานเผ็ดแล้วไม่ได้ให้งดเผ็ดค่ะ
ใช่อันที่สองอาจจะมีพวกชากาแฟ ค่ะก็อาจจะทำให้กรดในกระเพาะมันเยอะขึ้นนะคะก็เป็นได้มีส่วนได้หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่เกี่ยวกับชนิดของอาหารซะทีเดียวแต่ว่าขึ้นอยู่กับปริมาณของอาหารนะคะถ้าเกิดเรารับประทานอะไรก็ตามแต่ว่ารับประทานเยอะมากเกินไปอันนี้ก็ทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้เมื่อไหร่ที่เราควรจะพบแพทย์นะคะอันดับที่หนึ่งถ้าเกิดน้ำหนักท่านลดมากนะคะปกติกรดไหลย้อนเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีน้ำหนักลดเท่าไหร่นะคะอาจจะมีลดได้บ้างเพราะว่ากรณีที่เรารับประทานอาหารได้ได้ไม่เต็มที่แต่ว่าถ้าลดมากๆลดฮวบฮาบอันนี้ควรจะต้องพบแพทย์หรืออันที่สองขับถ่ายอุจจาระผิดปกติผิดปกติที่นี้คือว่าอาจจะมีถ่ายเป็นเลือดนะคะต้องสังเกตนิดนึงว่าเอ๊ะถ่ายมีเลือดปนนะคะก็อันนี้ก็ควรจะต้องรีบพบแพทย์ค่ะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ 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 มีสองอย่างแค่นั้นเหรอคะ
ยังอาจจะมีอย่างอื่นเช่นมีอาการอาเจียนบ่อยๆหรือว่ามีอาการอาเจียนเป็นเลือดนะคะนี่ก็ควรจะต้องรีบไปหาหมอนะคะหรือว่าในคนที่ไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยแต่ว่าอายุเยอะนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันพบร่วมกันกับโรคกระเพาะอาหารได้บ่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารแต่ว่าอายุเกินห้าสิบปีเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งหรือว่าโรคโรคร้ายเนี่ยมากสูงขึ้นนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าคนเราปกติเนี่ยมันมีกรดไหลย้อนขึ้นมาเป็นเป็นปกติอยู่แล้วถูกไหมคะถ้าถ้าเกิดเป็นบ่อยเป็นจนรบกวนชีวิตประจำวันเช่นบางคนก้มไม่ได้เลยนะคะก้มทีไรไหลออกมาทุกทีหรือว่ากลางคืนนอนแล้วเกิดอาการนะคะ
ค่ะ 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 มันก็มีบ้างค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอนแล้วต้องตื่นขึ้นมาด้วยความที่แสบหน้าอกหรือว่าร้อนกลางอกอันนี้ก็รบกวนคุณภาพชีวิตการรักษานี่จริงๆแล้วประกอบไปด้วยสามวิธีนะคะอันที่หนึ่งคือการปรับพฤติกรรมนะคะคุณหมอก็จะอาจจะถามว่าเออคุณมีพฤติกรรมอะไรเสี่ยงอันที่สองนอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเนี่ยก็คือการรับประทานยา
อะไรบ้างคะ ค่ะ ค่ะ
ยาในกลุ่มที่เราใช้ก็จะเป็นยาลดกรดนะคะเพื่อจะควบคุมไม่ให้ปริมาณกรดเนี่ยมันมากเกินไปอันที่สามคือการผ่าตัดนะคะเราจะเลือกในบางรายในบางรายในที่นี้คือว่าคนที่มีอาการเยอะมากๆเช่นก้มแล้วก็มีอาการมีกรดไหลย้อนขึ้นมาเยอะหรือว่ามีการสำรอกอาหารขึ้นมาเป็นปริมาณมากๆผ่าตัดตรงหูรูดค่ะหูรูดระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารนะคะเพื่อที่จะรัดมันไว้ไม่ให้มันมีการไม่ให้กรดหรือว่าน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีการย้อนขึ้นมามากกว่าปกติยาในการรักษาเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยอยู่ในบัญชียาหลักค่าใช้จ่ายอีกอันหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายจากการตรวจในบางรายซึ่งมีอาการที่ที่ไม่เฉพาะหรือว่ามีอาการที่ยากต่อการวินิจฉัยเนี่ยเราก็ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการส่องกล้องทางเดินอาหารนะคะหรือว่าจะเป็นการตรวจวัดปริมาณกรดในหลอดอาหารอันนี้ก็สามารถที่จะตรวจรักษาได้ในโรงพยาบาลใหญ่ๆการทานยาลดกรดนานๆก็ทำให้อาจจะมีผลต่อการย่อยอาหารหรือว่าอาจจะมีผลต่อการการฆ่าเชื้อในกระเพาะอาหารเนื่องจากกรดเนี่ยมีหน้าที่ในการฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นคนที่ทานยาลดกรดนานๆอาจจะท้องเสียง่ายอาจจะอาหารเป็นพิษได้ง่าย
ค่ะ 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 คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการนอนกรนค่ะ จริงๆแล้วการนอนกรนนั้นก็มีหลายระดับนะคะ อันตรายมากน้อยก็แตกต่างกัน และวันนี้ค่ะ คนที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้ค่ะ ดิฉันได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์ เจียมจริยธรรมค่ะ สาขาวิชาโรคระบบการหายใจ และเวชบำบัดวิกฤต ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และจากนั้นนะคะก็เป็นทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์นิทราเวชจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมาร่วมพูดคุยค่ะ สวัสดีค่ะ ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์คะ การนอนกรนคืออะไรคะ
การนอนกรนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเสียงใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่มันจะเกิดเสียงได้มันก็เกิดจากว่าเวลาเราหายใจเข้าไปถ้าทางเดินหายใจมันโล่งมันจะไม่มีเสียง
ค่ะ ค่ะ
งั้นการที่มันเกิดเสียงแสดงว่าทางเดินหายใจเนี่ยมันเริ่มแคบแล้วระดับของเสียงก็จะมีความสำคัญ
เป็นยังไงคะอาจารย์
คือถ้าเผื่อว่าเสียงกรนดังขึ้นแสดงว่าทางเดินหายใจมันต้องแคบลงใช่ไหมมันต้องแคบกว่าปกติงั้นถ้าเผื่อว่ามันแคบไปมากๆเข้าเนี่ยในที่สุดมันก็จะอุดกั้นก็จะเกิดภาวะเขาเรียกว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อาจารย์คะ แล้วสาเหตุของการนอนกรนล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
สาเหตุของการนอนกรนเนี่ยหลักๆเนี่ยมันเกิดจากรูปร่างสรีระ ครับอย่างเช่นโครงหน้านี่แคบนะซึ่งพวกนี้เราก็จะสังเกตง่ายๆเลยโครงหน้าอย่างเช่นในครอบครัวพ่อแม่กรนอยู่แล้วเราก็จะกรน
ค่ะ ค่ะ การนอนกรนเนี่ยมีกี่ระดับคะ
คือนอนกรนเกิดจากทางเดินหายใจมันแคบลงใช่ไหมฮะงั้นเนี่ยพอมันแคบลงมากๆเกิดมันก็จะเกิดระดับต่อมาระดับต่อมาของนอนกรนก็คือหยุดหายใจมันขาดออกซิเจนใช่ไหมครับพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดระบบหลอดเลือดในร่างกายผิดปกติสามารถทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็สามารถทำให้เกิดเส้นเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงคะว่าคนรอบข้างหรือว่าตัวเราเองเนี่ยกรนระดับไหนถึงต้องมาพบแพทย์มาพบหมอ
โอเคครับคำถามดีมากเลยฮะก็คืออาการก็แบ่งหลักๆเลยนะฮะก็เป็นอาการกลางคืนกับอาการกลางวัน
เป็นยังไงคะอาจารย์
อาการกลางคืนก็ง่ายๆเลยฮะถ้าเราไปสังเกตจะพบว่าเขาหายใจเสียงกรนไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
ฝรั่งเขาเรียกว่า musical snoring ก็คือ กรนคล้ายเสียงดนตรีคือกรนเสียงดังขึ้นเบาลงแล้วก็เงียบแล้วก็เฮือก
อา ค่ะ
อ่ะอันนี้คืออาการตอนกลางคืนครับถ้าอาการกลางวันก็เริ่มตั้งแต่เช้าเลยฮะตื่นมามีคอแห้งหรือเปล่านะครับตื่นมาตอนเช้ารู้สึกเหมือนไม่ได้นอนอะไรเงี้ยฮะอย่างเงี้ยผิดปกติละถ้าร่วมกับอาการที่มีนอนกรนเนี่ยกลุ่มนี้ควรจะต้องมาพบแพทย์ครับผม
ค่ะ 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 แล้วในส่วนของการรักษาล่ะคะ หลังจากที่มาพบแพทย์แล้ว การรักษาขั้นต่อไปของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ทำยังไงกับคนไข้บ้างคะ
ครับ อันดับแรกเราต้องพิสูจน์ก่อนเราจะทราบได้ยังไงเราจะทราบได้ยังไงเราก็ต้องเอาคนไข้มามาตรวจการนอนครับ
พิสูจน์ยังไงอะคะ
ตรวจการนอนไม่มีอะไรครับคนไข้ย้ายที่นอนจากบ้านมานอนที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน
ค่ะแล้วคุณหมอก็จะเข้ามาตอนกลางคืนสังเกตดูเหรอคะ
ครับ อ่า เราเราจะมีเครื่องตรวจครับเครื่องก็จะมีเครื่องตรวจวัดคลื่นหัวใจวัดคลื่นสมองครับแล้วก็วัดอัตราการหายใจวัดลมเข้าออกจากร่างกายว่าเป็นยังไงวัดออกซิเจนในตัว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาตรงนั้นมาประมวลผลว่าคนไข้ มีหยุดหายใจกี่ครั้งต่อชั่วโมง การรักษาปัจจุบันเนี่ยที่ได้ผลที่สุดก็คือใส่ลมเข้าไป
ค่ะ ใส่ลมยังไงคะอาจารย์
ใช่ครับก็คือเขาเรียกว่าเครื่องอัดแรงดันบวก
ค่ะ
ครับ มันก็จะเป็นเครื่องวางไว้ที่หัวเตียง คนไข้ก็ใส่เข้าไปที่จมูกนะเคาะ
เหมือนกับออกซิเจนหรือเปล่าคะ
คล้ายๆออกซิเจน แต่มันจะเป็นแรงดันลมเข้าไปฮะ คล้ายๆเหมือนกับคนไข้ คนไข้ตอนที่มีหยุดหายใจตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขามีหลอด หลอดทางเดินหายใจเขาเนี่ยเหมือนหลอดดูดแฟบๆอยู่
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้หลอดดูดเนี่ยมันกว้างขึ้น เราก็ใส่ลมเข้าไปฮะ
ค่ะ
เครื่องพวกนี้ก็ต้องใส่ทุกคืน
ค่ะ
ใส่เข้าไปแล้วก็เป่าลมเข้าไป ทางเดินหายใจมันก็จะกว้างขึ้น พอกว้างขึ้นคนไข้ก็จะกลับมาหายใจเอง
อืม
อันนี้คือการรักษาที่ได้ผลที่สุดครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้คนไข้จะต้องใส่เหมือนกับเครื่องเป่าลมเข้าไปเนี่ยนานแค่ไหนคะอาจารย์
โอเค ก็ตลอดชีวิตนะ ยกเว้นในบางราย
อืม
ในบางรายอย่างเช่น ในคนไข้ที่อ้วนมากๆ อายุน้ำหนักสัก สามสี่ร้อยโล บางครั้งเขาลดน้ำหนักได้สัก
ค่ะ
หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้งหยุดหายใจมันดีขึ้น อันนี้คือการรักษาอันแรก
ค่ะ อันแรกค่ะ
ใช่ครับการรักษาอันต่อมาก็ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า อันแรกนั้นได้ผลดี อันที่สองกับสามที่ผมกำลังจะพูดนี่ได้ผลน้อยครับ
ค่ะ คืออะไรคะ
อันที่สองก็อย่างเช่นเขาเรียกว่าการใส่อุปกรณ์ทันตกรรม เป็น เป็นที่ครอบฟัน คล้ายๆ คล้ายๆยางดัดฟัน
ค่ะ
ครับ ใส่ครอบฟันบนกับล่าง
ค่ะ
ครับ หลักการก็คือว่าตัวครอบฟันบนกับล่างเนี่ยนะฮะ เราก็จะพยายามดัดให้ฟันล่างนี่ยื่นออกมา คางคนไข้ก็จะยื่นออกมา
ค่ะ ค่ะ
พอคางยื่นออกมาข้างหลังมันจะกว้างขึ้นนะ หลักการก็คือทำให้โพรงทางเดินหายใจข้างหลังเนี่ยมันกว้างขึ้นใช่ครับ
ค่ะ มันโล่งขึ้น
จากการดึงออกมา ซึ่งพวกนี้ก็ข้อดีก็คือมันเป็นแค่เครื่องมือเล็กๆฮะ
ค่ะ
ใส่ตลับเหมือนฟันปลอมเนี่ยฮะ ถือไปไหนมาไหนได้
ค่ะ
ข้อเสียก็คือหนึ่งปวดกรามครับ
อืม เพราะมันต้องยื่นออก
เนื่องจากว่าใช่ครับ <laughs> ต้องยื่นตลอดเวลาก็จะปวดกราม
ค่ะ
อาจจะมีน้ำลายยืด
ค่ะ
ครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียสำคัญคือได้ผลไม่ดี
ได้ผลไม่ดี
ครับได้ผล อ่าสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่ถึงนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
วิธีที่สามคือการผ่าตัด
ผ่าตัดนี่ผ่าตรงไหนคะคุณหมอ
ครับ ผ่าตัดก็มีตั้งแต่การผ่าลิ้นไก่ เพราะหมออาจจะคิดว่าลิ้นไก่ยาวไงฮะ พอยาวเสร็จปุ๊บก็เลยทำให้ไปอุดกั้นทางเดินหายใจนะ เขาก็จะตัดลิ้นไก่ออก
ค่ะ
ตัดทอนซิลออกอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
หรือว่าตัดกราม แล้วก็ดึงหน้าออกมาครับซึ่งการผ่าตัดเนี่ยได้ผลน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็เจ็บตัวครับ งั้นปัจจุบันเนี่ยเรา เราก็ไม่ค่อยได้แนะนำการผ่าตัดสักเท่าไหร่
ค่ะ สุดท้ายนะคะ การรักษาโรคนอนกรนค่ะ สามารถมารักษาได้ที่ไหนเชิญค่ะ สั้นๆ
ครับ ก็จริงๆแล้วโรคนอนกรนเนี่ย ก็ถ้า ถ้าที่จุฬาก่อน เอาที่จุฬาก่อน ที่จุฬาเราก็จะมีคลินิกโรคนอนกรนครับ โรค โรคหยุดหายใจ โรคการนอนทั้งหมดนะ รวมทั้งโรคนอนกรนด้วยครับ แล้วเราก็จะมีศูนย์นิทราเวชครับ
ค่ะ
อยู่ที่ตึกใหม่
ค่ะ
ตึก ตึก สิบสี่ ชั้นครับ แล้วก็โรงพยาบาลทั่วไปก็จะมีอยู่แล้วครับ โรงพยาบาลทั่วไปก็ไป ไปพบหมอที่ดูแลเรื่องการนอนได้ครับ ก็ปรึกษาหมอก็ได้เรื่อง เรื่องดังกล่าวครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและวันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์ พิทยศิริค่ะ ซึ่งจากราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ สังกัดภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ในสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์คะ โรคพาร์กินสันนั้นคือโรคอะไรคะ
ครับ โรคพาร์กินสันจริงๆเป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทของสมองนั่นเองครับ ซึ่งการเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ศูนย์การเคลื่อนไหว
ค่ะ
ในสมอง ทำให้สารเคมีในในสมองเนี่ยมันลดลง
ค่ะ
พอลดลงปั๊บเนี่ยผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ชัดๆเลย
ค่ะ
เขาจะเคลื่อนไหวช้า
ค่ะ
ครับ เดินลำบาก แล้วก็อาการมีอาการสั่น แล้วก็มีภาวะเกร็ง อันนี้เป็นอาการหลักๆของโรคพาร์กินสัน
ค่ะ อาจารย์คะ การสั่นนั้นมีกี่แบบคะ
โรคพาร์กินสันนี่เป็นโรคที่เริ่มข้างเดียว
ข้างใดข้างหนึ่งก่อนเหรอคะอาจารย์
ข้างใดข้างหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้นผู้ป่วยจะมาด้วยอาการข้างเดียว
ค่ะ
และอาการสั่นในพาร์กินสันเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเห็นชัด ก็คือว่าเวลาเขานั่งเฉยๆ นั่งดูทีวีคุยกับเพื่อนเนี่ย มือเขาอาจจะสั่นข้างหนึ่ง
ค่ะ
หรือขาสั่นข้างหนึ่ง
โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ
อาจจะไม่รู้ตัวในช่วงแรกครับผม แต่เวลาเขาใช้มือหยิบของตักอาหารอะไรต่างๆ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยอาการสั่นหายไป
ค่ะ แล้วแบบนี้ อ่า ในส่วนของกลุ่มเสี่ยงล่ะคะ เป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ โรคพาร์กินสันเป็นเป็นโรคความเสื่อมของสมองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุเพิ่มขึ้นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สถิติที่เราทำในประเทศไทยเนี่ยก็คือว่าพบว่าในผู้สูงอายุเนี่ยประมาณหนึ่งในร้อยแต่ในปัจจุบันนี้เราเราทราบว่ามีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกนะครับผมอย่างเช่นว่าเอ่อพวกยาปราบศัตรูพืชนะครับสถิติในเมืองไทยพบเลยว่าผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยเพิ่มขึ้นในจังหวัดที่มีการใช้ยาปราบศัตรูพืชยาฆ่าแมลงเพิ่มขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับหรือการกระทบกระเทือนทางศีรษะเป็นระยะเวลานาน อย่างเช่นในนักมวยเรามักจะรู้จักโมฮัมหมัดอาลีใช่ไหมครับที่
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นนักมวยที่ชื่อดังเนี่ยเขาก็ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันซึ่งเชื่อว่านะครับผมว่าการถูกกระทบกระเทือนทางศีรษะนานๆต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับอาจจะทำให้สมองส่วนการเคลื่อนไหวเสื่อมนะครับ
อืมค่ะ
และอีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องพันธุกรรมนะครับใครที่มีประวัติของพาร์กินสันในครอบครัวความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ แล้วแบบนี้การรักษาโรคพาร์กินสันเนี่ยทำยังไงคะ
ครับการรักษาง่ายๆเลยครับคือเรื่องของหลักของการรักษานี่จะเป็นการเติมสารเคมีในสมองนะครับ
เติมสารเคมียังไงคะ
ใช้ที่ขาดไปทำให้ผู้ป่วยกลับมาเคลื่อนไหวได้ตามปกตินะครับ
ค่ะ
สารเคมีในปัจจุบันเนี่ยที่ใช้เติมเนี่ยเป็นเป็นเป็นสารที่เรารู้จักกันในชื่อของโดพามีนก็จะเป็นในเรื่องของยาที่ใช้รับประทานนะครับคราวนี้คิดง่ายๆว่าการทานยาเข้าไปเพื่อทดแทนสารในสมองเนี่ยก็ต้องทานต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อไหร่เราหยุดทานอาการก็จะกลับมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมอเน้นเลยว่าเริ่มรักษาเร็วทานยาต่อเนื่องสม่ำเสมออาการดีขึ้นก็ต้องทานต่อนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ แบบนี้การเป็นพาร์กินสันเนี่ย หลังจากที่รักษาไปแล้วเนี่ย มันหายขาดไหมคะ
เอ่อยังไม่หายขาดนะครับเพราะว่าจริงๆเรายังไม่ทราบเลยว่าในปัจจุบันว่าสาเหตุของการเสื่อมที่เกิดขึ้นเนี่ยถึงแม้มีปัจจัยเสี่ยงเยอะแยะเนี่ยมันเสื่อมเพราะว่าอะไรนะครับยาที่ใช้ก็ทดแทนสารในสมองเฉยๆมันไม่ได้ไปรักษาที่เซลล์ต้นเหตุว่าทำไมมันถึงเสื่อมทำไมเซลล์มันตายลงไปเพราะฉะนั้นโรคพาร์กินสันในปัจจุบันยังไม่หายขาดครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอกาสที่เวลาเราหายไปแล้วช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยจะกลับมาเป็นใหม่เนี่ยมันจะทิ้งช่วงนานไหมคะ
ถ้าผู้ป่วยไม่รักษานะหรือว่าทานยาแล้วหยุดทานนะครับผมก็ภายในเดือนสองเดือนอาการก็จะเริ่ม
อ๋อ
กลับมาครับผม
ค่ะ การทานยาที่รักษาโรคพาร์กินสันเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ต่อเนื่องครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยหมอก็จะเน้นเลยว่าคนไข้ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยในปัจจุบันมันมันช่วยทำให้แขนขาเขาไม่เกร็งนะครับผมการเดินคล่องตัวเพิ่มขึ้นนะครับและในปัจจุบันยังเชื่อเลยว่าทำให้ยามันออกฤทธิ์ยาวขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะชะลอโรคพาร์กินสันได้ด้วย
อาจารย์คะอยากให้พูดถึงเรื่องของอ่าการป้องกันที่ป้องกันตัวเราหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยให้ห่างไกลจากโรคพาร์กินสันเนี่ยทำยังไงได้บ้างคะ
ครับในปัจจุบันต้องเรียนตามตรงเลยว่าโรคพาร์กินสันยังป้องกันไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันเราไม่ทราบสาเหตุที่ทำไมเซลล์มันเสื่อมถึงแม้ว่าป้องกันไม่ได้แต่ว่าสถิติในปัจจุบันบอกว่าคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยโอกาสเป็นพาร์กินสันลดลง
ค่ะ ค่ะ คนที่เป็นพาร์กินสันส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ใกล้เคียงกันเลยครับแทบจะเท่ากันเลยว่าผู้ชายอาจจะเยอะกว่านิดนึงแต่สถิติทั่วโลกซึ่งรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยเป็นได้นะครับผมทั้งผู้ชายและผู้หญิงแล้วก็จริงๆในทุกช่วงอายุแต่ในผู้สูงอายุจะเยอะกว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วในกลุ่มเสี่ยงในอายุน้อยๆที่สุดที่อาจารย์เคยเจอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบกว่าก็มีนะครับ
ยี่สิบ กว่า
ครับสามสิบกว่าก็มีแต่ว่ากลุ่มผู้ป่วยอายุน้อยเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งตามข้อมูลของเราเนี่ยจะพบประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่มีประวัติพันธุกรรม
ค่ะ
นะครับก็จะมีประวัติของครอบครัวที่เป็นพาร์กินสันอะไรอยู่ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ในส่วนของการรับประทานอาหารหรือว่าใช้ชีวิตไม่ถูกสุขลักษณะล่ะคะ มีโอกาสให้เกิดเป็นพาร์กินสันไหมคะ
เอ่อยังไม่มีหลักฐานอะไรทางการวิจัยที่พูดถึงในลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อผู้ป่วยพาร์กินสันถ้าเขามีอาการแล้วนะครับเรามักจะเน้นย้ำเลยว่าเขาจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
หรือภาวะเครียดนะครับต้องขอเน้นเลยว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขทางจิตใจค่อนข้างมีความสำคัญต่ออาการทางสมอง
อ่าอยากให้อาจารย์เล่าถึง step การรักษาพาร์กินสันได้ไหมคะว่าจะต้องรักษาขั้นตอนไหนบ้างไปจนถึงกระทั่งการผ่าตัดแรกเริ่มค่ะ
ครับหลักอย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือเรื่องของการรับประทานยาก่อนนะครับคราวนี้ผู้ป่วยถ้ารับประทานยาดีนะครับอาการตอบตอบสนองดีนะครับต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอดูแลตัวเองดีถ้าเขา
ค่ะ
ถ้าถ้าอาการเขาดีก็ส่วนใหญ่ก็จะรักษาด้วยการรับประทานยาต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ผู้ป่วยบางรายนะครับซึ่งประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีปัญหาก็คือว่าเมื่อเขาทานยาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยประสิทธิภาพของยามันสั้นลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาบอกว่ากินยาทุกครั้งเนี่ยได้ผลดีสักประมาณ
อ๋อ ค่ะ
สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ค่ะ
ทำไมตอนนี้เหลือแค่ สาม ชั่วโมงละหมอ
มันเริ่มดื้อยาเหรอคะอาจารย์
เออจริงๆไม่ได้ดื้อยานะครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันลดลงเนื่องจากว่าการเสื่อมของสมองอาจจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
พออาการมันเริ่มสั้นลงเนี่ยเขาก็ต้องกินยาถี่ขึ้น
ค่ะ
นะครับผู้ป่วยบางรายที่มีปัญหาเยอะๆเนี่ยเขาทานยาประมาณสิบครั้งต่อวันก็มี
อืมค่ะ
นะครับ คราวนี้ในปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นว่าในผู้ป่วยที่มีปัญหาเราจะเรียกว่าการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับและถ้าเป็นปัญหาจนกระทั่งเราไม่สามารถปรับยากินได้ที่ช่วยอาการเขาได้อย่างเพียงพอเนี่ย
ค่ะ
ในปัจจุบันเราผ่าตัดได้นะครับการผ่าตัดเนี่ยเทคนิคที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในปัจจุบันก็คือการกระตุ้นสมองส่วนลึกด้วยไฟฟ้า
ผ่าตัด ค่ะ
นะครับก็เหมือนคล้ายๆโรคหัวใจนะครับผมโรคหัวใจเนี่ยเขามีเพซเมเกอร์ที่เป็นตัวกระตุ้นหัวใจควบคุมการเต้นของหัวใจอยู่ด้านซ้าย
ค่ะ
ของสมองในพาร์กินสันก็มีอยู่ด้านขวา
ค่ะ
นะครับก็คือว่าจะเป็นการใส่ สายเข้าไปที่สมองเพื่อกระตุ้นนะครับผมแล้วก็จะมี พูดง่ายๆคือแบตเตอรี่
ค่ะ
อยู่ที่หน้าอกด้านขวา นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการผ่าตัดซึ่งเป็นที่นิยมในปัจจุบันแต่ว่าใช้ในผู้ป่วยบางรายเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทุกๆราย
ค่ะ ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยาศิริมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
และนี่ก็คืออีกแง่มุมหนึ่งของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ วันนี้เวลาของรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาและสถาบันพระปกเกล้าก็หมดลงแล้ว ดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลาเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ